สวัสดีจ้า MaeGai มาแจ้งข่าวอีกแล้วเนาะค่ะ เยียวยาเกษตรกรวุ่นติดต่อธกสด่วนไม่พบหมายเลขบัญชีว่าสั่นเพิ่นผ่านหัวข่าวนะคะ รายละเอียดเป็นจังใดเฮามาฟังกันเลยเนาะค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอทคอม ธกสป่วนเร่งสั่งสาขากว่า สองพัน แห่ง ขอความร่วมมือผ่านสำนักงานเกษตรอำเภอทั่วประเทศประกาศรายชื่อเกษตรกร สามจุดห้าหก แสนรายไม่พบหมายเลขบัญชีให้ติดต่อธนาคารด่วนจ่ายเยียวยาเกษตรกร ห้าพัน บาทนะคะ สำหรับมาตรการจ่ายเงินในส่วนกลุ่มหนึ่งและกลุ่มสองเริ่มเห็นความคืบหน้าเมื่อรัฐบาลได้อนุมัติมติคณะรัฐมนตรีเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรนั้นโดยธกส ได้มีการสั่งจ่ายแล้วตามรายชื่อที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกรมบัญชีกลางโดยกระทรวงการคลังได้ตรวจความซ้ำซ้อนจะต้องไม่ซ้ำกับประกันสังคม ข้าราชการบำนาญและโครงการเราไม่ทิ้งกันนะคะซึ่งผลการดำเนินการในการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอทคอม ล่าสุด เจ็ดจุดหนึ่ง ล้านรายได้รับเงินเยียวยาเกษตรกร ห้าพัน บาทรวมเม็ดเงิน สามหมื่นห้าพันห้าร้อยสิบแปด ล้านบาท จากรายชื่อที่ธกสได้รับมาจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทั้งหมด เจ็ดจุดหกแปด ล้านราย ส่วนเกษตรกรที่เหลืออีก ห้าจุดแปด แสนราย ยังโอนเงินให้ไม่ได้นะคะ เนื่องจากส่วนใหญ่ไม่ได้แจ้งเลขที่บัญชี หรือแจ้งเลขที่บัญชีไม่ถูกต้องประมาณ สามจุดห้าหก แสนราย และอีก หนึ่งจุดสามสอง แสนราย ได้ส่งรายชื่อกลับไปให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตรวจสอบอีกครั้งนะคะ หลังพบว่าเสียชีวิต หรือมีรายชื่อไม่ตรงกับหลักฐานข้อมูลกระทรวงมหาดไทย ที่เหลืออยู่นะคะ เก้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ยี่สิบหก ราย ซึ่งเป็นข้าราชการ ไม่เข้าข่ายรับเงินเยียวยานั้นนะคะสำนักงานเกษตรอำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง รับลูกค้าธกส.สำนักงานใหญ่แจ้งรายชื่อธกส.ตีกลับรายชื่อเกษตรกรที่ไม่พบหมายเลขที่บัญชี ธกส.หรือไม่ได้แจ้งเลขที่บัญชีธนาคารอื่นให้ไปติดต่อกับธกส.เพื่อดำเนินการด่วนนะคะ เพื่อที่จะได้รับสิทธิ์เยียวยาเกษตรกร ห้าพัน บาท ดังนั้นใครที่เข้า ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอทคอม ขึ้นอักษร ขึ้นตัวอักษรสีแดงนะคะ โอนเงินครั้งที่หนึ่ง สถานะท่านได้รับสิทธิ์ตามโครงการแต่พบว่าผลการโอนเงินไม่สำเร็จ โปรดนะคะ โปรดตรวจสอบเลขที่บัญชี รับโอนเงินที่ถูกต้องให้ติดต่อธนาคารธกส.สาขาใกล้บ้านด่วนที่สุดนะคะ ล่าสุดธนาคารธกส.นะคะ ปรับแอปพลิเคชัน ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอทคอม เหลือไว้ช่องเดียวสำหรับเกษตรกรที่สามารถแจ้งช่องทางการโอนเงิน ตรวจสอบผลการเงินได้ไม่ยุ่งยากอีกต่อไปนะคะ อันนี้ถ้า ญาติพี่น้องท่านใดนะคะ เข้าข่ายอย่างนี้ให้รีบเข้าไปติดต่อกับธกส.ใกล้บ้านด่วนที่สุดนะคะ สำหรับเงินเยียวยาเกษตรกรนะคะ หรือว่าใครที่สงสัยนะคะ ให้ติดต่อกับธกส.ใกล้บ้านด่วนที่สุดนะคะ แม่ไก่ก็หวังเป็นอย่างยิ่งพ่อแม่พี่น้องเราจะได้ทราบข่าวทั่วถึงกันทุกทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ